กระจุยกระจายหมดเลย ยิ้มอะไร กว่าจะพูด พักนี้เจอทุกวันเลย ครับพี่ริวจิหล่อทุกวันว้าขอบคุณครับ จิไปไหนกำลังกลับบ้านครับ สวัสดีครับ ไปไหนครับกำลังกลับบ้านครับ ดื้อเหมือนคนเลี้ยงแน่นอนครับ ตอนเด็กลิวก็ดื้อเหมือนนั้นเลยครับจมูกจมูกไหลด้วย อาบน้ำยังยังไม่ได้อาบตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ รอเล่นครับ ดื้อเหมือนคนเลี้ยง นั่นละขอบคุณครับ ขอ how to เรียนรอดอ ยังไงให้ไม่ตัวดำ
Three kilometers. Take the interchange on the left.
นั่นสิครับ ตอนริวกลับมาจากรอดอริวก็ตัวไม่ดำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสื้อสีนี้อีกแล้วริวมีเสื้อสีนี้หลายตัวครับผม วันนี้รอดูบทเพลงเพลงนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้ อี พี สิบแล้ว ใช่ไหม ใช่สิ อี พี สิบ เสื้อสีนี้คุณคุณริวมีเสื้อสีนี้หลายตัวครับ ชอบสีที่มันโดดเด่น <laughs> ถุงเท้าริวก็มีสีนี้ เราดูบทเพื่อนบทเพลงกันครับ วันนี้มันจะมา วันนี้ริวจะมาชวนดูเนี่ยครับ กินข้าวยังคะ กินตอนเที่ยงแล้วครับ พี่แปดเจอกันครับ สวัสดีครับ พี่อุ้ม เจอกันครับ พี่ออมสวัสดีครับ เอ้ย พี่โอมสวัสดีครับ ฝากถามพี่แบงค์ครับ ทำไมถึงน่ารัก นั่นสิครับ เดี๋ยวผมถามให้นะครับ ตั้งต่อรออยู่แล้วครับ ตั้งตารอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่โอมสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่บิวสวัสดีครับ บุญสวัสดีครับ ทุกคนครับ พี่โอม ยี่สิบแปด อยากไปแค่ แต่เหมือนจะไม่ได้ไปเลยพี่จิ ไม่เป็นไรนะครับ จิจิไปไหนกำลังกลับบ้านครับ สวัสดีครับ พี่ไอขาหายหรือยังครับ ไลฟ์เมื่อวานไม่ทันวันนี้ทันใช่แล้วครับผม ฝากถามพี่โลหน่อยค่ะ ทำไมน่ารัก ครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs> แต่งค่ะ ยี่แปดเจอกันครับ เจอกันครับ ยี่สิบแปดนี้งาน เอ่อ ซูมดารานะครับ พี่พัดสวัสดีครับ
In six hundred meters, take the interchange on the left.
สวัสดีครับคิดถึงเด็กดื้อสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อตอนนั้นเรียกมามีแล้วบอกว่าเป็นพี่ข้างบ้าน หลงพี่จีไม่ไหวยี่แปดเจอกันค่ะเจอกันครับมีใครวันไปวันที่ยี่แปดบ้างครับ
Then, keep right at the fork.
สวัสดีครับน้องแอนนี่ ออกไปแล้ว <laughs> วันนี้เป็นหวัดไม่อยากทำอะไรเลยแต่พอได้รู้มาแล้วมีกำลัง ใจ สู้ๆครับสวัสดีครับพี่พัด
Keep right at the fork.
พี่จีร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงอะไรดีครับกำลังอยู่บนรถเลยครับ ขอ cover เป็นอ่าเป็น Google Map ได้ไหมฮะ ยี่แปดยี่สิบเก้าไปครับสวัสดีครับ โอเคครับสวัสดีครับ ไม่มีแล้วพี่ข้างบ้านจะเป็นหมามีครับผม หายดีหรือยังลูกหายดีแล้วครับ กลับบ้านกับใครครับ เอาเอาหลบกล้อง เอา มามีหลบ กินอะไรทำไมน่ารักวันนี้ครับนั่นสิฮะ ยี่สิบแปดมีรวมพลมีรวมพลหลังเลิกงานไหมอาจจะไม่มีครับวันที่ยี่สิบแปด น่าจะต้องลองถามอยู่ในกลุ่ม Triple J นะครับในไลน์บ้าน Triple J จีสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องปอปอใช่ไหม พี่แบงค์หน่อยว่า นอกใจแบงค์มาหาจิจิได้เปล่า ไม่ต้องถามเลยครับเดี๋ยวรีบบอกว่าได้ <laughs> ป้าสวัสดีค่ะคิดถึงป้า พี่ปูเป้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำเสียงแบบป้า สวัสดีครับ คิดถึงหนูไหมคิดถึงทุกคนครับ ข้างรัก ทำไมเพิ่งกลับบ้านครับเออริวเพิ่งไป สยามเอาท์เลทมาครับไปดูของ อย่าให้ป้ากับพี่ริวเล่นมุก เล่นมุกอะไรดีครับ ไม่มีมุกเอาเปลือกหอยไปก่อนได้ไหมครับ อายุเท่าไหร่คะอายุสิบแปดครับ ยี่สิบแปดไม่ได้ไปจิไม่ต้องร้องไห้คิดถึงมามีนะครับไม่เป็นไรครับอาบน้ำยังลูกทำไมเสื้อ ป้านี่มีเสื้อตัวนี้หลายตัว หน้าตาดีทั้งบ้านเลยแต่ว่ามีหลบ <laughs> ป้าพุงออกนะ
สบายท้องอยู่
<laughs> ท้องอยู่ น้องในพี่จิโปรดอ่านเม้นน้องที ข้างรักพี่ริวจิครับผมอ่านแล้วครับพี่ริวจิสูงเท่าไหร่ครับสูงสักร้อยยี่สิบ <laughs> สูงสักร้อยเก้าสิบครับรอเล่นครับสูงร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบเก้าครับไม่ใช่ร้อยเจ็ดสิบ ไม่รู้ พี่สูงเท่าไหร่สูงร้อยหกสิบเก้าครับ
ไป
มหาลัยต่อไหนต่อมสวครับผม
เขารับหรือยังเลย
แต่ยังไม่ได้สอบเลย นั่นแหละอย่างโลกกีฬาครับแอบโกง <laughs> แอบโกงหนึ่งเซน แต่ริวริวจำได้ว่าประมาณมสามริววัด ไม่ใช่สิมสี่เคยไปวัดที่โรงพยาบาลสูง ร้อยเจ็ดสิบสองแล้วก็กลับมาวัดที่นี่ ร้อยหกสิบเก้า ทำไมน่ารักจังครับผมครับน่ารักพี่อยากเข้าคณะอะไรครับคณะหมูกรอบไปเลยครับ เดินทางกลับบ้านดีๆครับจิสวัสดีครับพี่เฟิร์ส คณะเอ่ออยากเข้านวัตกรรมครับ
ร้านอะไร
In six hundred meters, keep right at the fork.
อยากเข้าคณะอะไรครับอยากเข้า พี่กินนี่กรีนนี่ใช่ไหมครับ อยากเข้า คณะนวัตกรรมครับเอ่อกำกับการแสดงครับ ให้เลือก จิห้าขวบหรือจิห้าคน
Keep right at the fork.
ห้าขวบแล้วกันครับ ส่วนสูงเปลี่ยนไปเราก็อยู่นวัด นวัดอ๋ออยู่นวัดโอเคครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเข้า เอ่อกำกับการแสดงครับ โดนเมินทุกเมนจริงๆร้องแล้วอ่ะหรือเพิ่งมาเห็นเมนนี้ยี่สิบแปดไม่ได้ไปนะครับขี้เกียจเอ้าโอเคครับไม่เป็นไรนะครับ
ถ้าเข้านวัดไม่ได้ก็อยู่นอกวัดไป
ถ้าถ้าเข้านวัดไม่ได้ก็อยู่นอกวัดครับพาม
โอ้
คณะนี้มีแต่คนหน้าตาดีคณะเดียวกับพี่เลโอเลยครับ สวัสดีครับ เออสวัสดีครับน้อง น้อง น้องปรางอืมถูกสิ หนูว่าพี่ไม่เห็นเมนหนูแน่ๆเห็นแล้วครับอย่าไปให้พี่จิ ก้อนกลมๆแล้วกลับบ้านเลยค่ะ ไปหาจังงับคิดถึงแล้วยี่สิบแปดมาไหมครับพี่ไอ กันเป็นแฟนนุ่นแล้วนุ่นเป็นแฟนใคร ก็กันก็เป็นแฟนนุ่นครับ <laughs> เจอแล้วน่าอยากกินอะไรไหมครับ อ่า อะไรก็ได้ครับ คำว่าอะไรก็ได้นี่ น่าจะเป็นคำถามที่ยากที่สุดแล้วครับ เป็นคำตอบที่ คำถามซึ่งไร้คำตอบ มีมุกจีบสาวไหมคะริว อ่า แสง ยู วี มันไม่ดีต่อตา แต่ว่าถ้าเธอมองมามันดีต่อใจ ว้าว โอ้โห
In three kilometers,
วันนี้ไลฟ์ถึงกี่ทุ่ม ครับอีกสักพักหนึ่งแล้วกันครับ
take the exit on the left.
วันนี้อยู่บนรถ ร้องไห้แล้ว อ้าวพี่อุ้ม ผมหาผมมองไม่เห็นได้เลย เออมีอะไรไหม แสง ยู วี มันไม่ดีต่อตา ถ้าเธอจะมองมามันดีต่อใจ อื้อหือ พี่ร้องเพลง Move On เป็นวงกลมให้ฟังนะคะป้าก็มีเครียดกับมุกแหละ น่าจะใช่ฮะใกล้ถึงบ้านยังแล้วยังครับ อีกสักพักนึงครับ เหมือนไม่เจอกันแปดปีเลยเหรอครับ เฉียบครับ กินข้าวยังครับ กินเรียบร้อยแล้วครับ save ไลฟ์ไหม save ก็ได้ครับ บุ้มบุ้มเข้ามา จันปอนสวัสดีครับ เชียร์รูจีหนูขอเป็นแฟนคลับคนสำคัญของพี่ได้ไหม อ่านด้วยอย่าเมินหนูนะคะ ได้ครับ เปิดหน้าผาก จังหวะปลานี้ จังหวะนี้ปลาต้องมีมุกแล้ว มีคนบอก ปลามีมุกไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
In six hundred meters, take the exit on the left.
ดูอาทิตย์อัสดงด้วยกันไหมจิ ตอนนี้ริวต้องเก็บวิดีโอตอนไปหนังหน้าโรงครับ เพราะว่า มันมีกี่พีริวก็ต้องไปทั้งหมดเลยครับ โรสสุภักษร
Take the exit on the left.
โรสสุภักษรเข้ามาดูมี
เท่เหรอ
ไปแล้วบายบายครับผมยี่สิบแปดเจอกันอ้าโอเคครับผม แวบมาหาเดี๋ยวถ่ายงานต่อ เอ้ยอยากเจออยากเจอแม่เจมอ่ะ อ้าวบูมไปแล้ว ทำไมน่ารักแบบนี้
In five hundred meters, keep right at the fork.
ขอกำลังใจสอบ final หน่อยครับ จะตายแล้วสู้ๆครับ สวัสดีครับทุกคน โดนเมินอีกแล้วขอโทษครับเด็กนมผง เป็นนมผงทางแก๊งเลยครับทีโปเจ พุงสามจอ
Keep right at the fork.
ทำไมชอบทำให้หลงไม่รู้ คิดถึงครับสวัสดีครับ หามุกหามุก ทุกคนลองเปิดแป้นพิมพ์ขึ้นมาครับ แล้วก็เปิดไปที่แป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษครับ แล้วทุกคนก็จะ เห็นว่า
Keep left at the fork.
ยูมันอยู่ข้างไอตลอดเวลาเลยครับ ได้ไหม ได้ไหมป้า ป้าถอนหายใจเลย ยี่สิบแปดป้าไปไหมคะ
six hundred meters, turn right.
ไม่ได้ไปครับ โดนเมินอีกแล้ว ขอโทษครับ ทำไมวันนี้ตาโตขึ้น น่าจะตอนกลางคืนนะฮะ วันเกิดย้อนหลัง Happy Birthday นะครับ พี่ทำ แล้วพี่ก็ทำตาม พี่เมย์สวัสดีครับ สิบสิบสิบ
Turn right.
สินสอดเท่าไหร่มีคนถาม อ่า เป็น ขนมต้มแล้วกันครับ
In three hundred meters, keep right at the fork.
รีวิวพี่ริวจินะครับ เป็นคนอย่างที่เห็นเลยครับ <laughs> ที่รับหน้าเหมาขนมต้มไปให้เลยครับขอบคุณครับ
Keep right at the fork.
Keep light at the fork หายไอหรือยังครับ หายแล้วครับ แต่ I love you ยังอยู่นะครับปั๊ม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  เขาไม่ผ่านจริงดิไม่ผ่านเนาะ ได้กินข้าวมันไก่ไหมครับช่วงนี้ เอ่อ มีช่วงวันก่อนครับ วันพุธกับวันพฤหัสที่ผ่านมาริวไปเวิร์กพอยต์มาสองวันก็ กิน
กินทุกวัน
กินทุกวันครับ กินสี่จาน เอ่อ กินวันละสองครับ ก็คือวันละสองไม่ได้กินมื้อเช้ากับมื้อเย็นนะครับ ก็คือ
ร้านชื่ออะไรจะลงดูเอง
ไม่รู้ ไม่รู้ชื่อร้าน ก็คือกินมื้อเช้าสอง
อะไรบูบูนะ
หวังบู
เออร้านของบู
กินมื้อเช้าสองครับ ก่อนเข้าไปอัดรายการ
ใครไปเวิร์กพอยต์ควรกิน
ก็คือมันจะจาน เท่านี้ ไม่ใช่จานเท่านี้ แบบข้าวเขาจะให้เท่านี้เลยครับ ไก่ก็จะ อยู่เหนือข้าว
อยู่บนข้าว
อ๋ออยู่บนข้าว
อยู่บนข้าว
มาอยู่บนข้าวครับ คุณลุงร้านใจดีมากเลยครับเขาชอบแถมให้
แถมช้อนก็ซ่อมเหรอ
แถมช้อนส้อมให้กินบ้าแล้ว แล้วก็ ทุกวันนะครับเวลาจะไปอัดเวิร์กพอยต์ก็ จะแวะกินก่อนเข้าไปตลอด วันละสองจาน เช้าสองจานครับ
ได้ได้ค่าตัวร้อยห้าสิบบาทกินข้าวมันไก่ไปกี่บาท
ได้ค่าตัวร้อยห้าสิบบาทกินข้าวมันไก่ไปแล้วร้อยสี่สิบเก้าบาทตลกแล้ว กินข้าวมันไก่ คือเท่านี้ผมว่ามันถูกนะเขาบอกว่าจานละสิบบาทเพราะว่าผมเห็น บางร้านมัน หกสิบบาทก็มีนะป้าใช่ไหมแพงๆที่มันจานเท่านี้ นี่คือมันเขาจานเท่านี้จริงๆใช่ไหม คือนี่สี่สิบบาทคือจานพิเศษนะ
อันนี้คือจานหรือข้าว
ไม่ข้าวข้าว
ข้าวอ๋อ
อ๋อข้าวคือเขาให้เยอะเท่านี้ไง
อืม
คือมันสี่สิบบาทนี่ถือว่าแพงไหม
ไม่แพงหรอกร้านนี้ร้านนี้ใจดี
ไม่แพงเลยครับเขาใจดีเขาให้เยอะมากทุกคนถ้าไปเวิร์กพอยท์ทุกคนต้องกินครับ
อืม
แล้วปกติอยู่ไปดูกิน เช้าสองครับแล้วก็ถ้าไปวันติดติดกันก็กินเช้าสองอยู่ดีเพราะว่า นานๆไปทีครับ เก่งมากครับกินเยอะๆเดือนละสองหนนะครับไปอ่านเวิร์กพอยท์แต่ว่าเดือนนี้ก็ไปติดกันสองสองวันก็กินไปครับสี่จาน
เดือนละสองหน
อยากจะเป็นพี่พีทอีทแหลก อยากกินข้าวมันไก่เลยค่ะใช่ครับตอนนี้ลิวก็อยากกินข้าวมันไก่แล้วครับ <laughs> กินเยอะๆครับ ถ้าจะส่งของให้พี่จิต้องทำไงครับไม่ว่าเขาไม่ว่าเอาไปให้กับตัวเอ่อส่งให้ทางนาแป๊ดเลยก็ได้ครับ ลองทักไปใน ไอจี
ต่อนะแป๊บ
นาแป๊ดได้เลยครับผมติดต่อนาแป๊ดได้เลยครับ เดี๋ยวนาแป๊ดจะเป็นคนมาให้ดูเองเขียนชื่อไว้ด้วยนะครับ เพิ่งกินข้าวมันไก่เฮ้ย เพิ่งกินข้าวมัน อิ่มค่ะอร่อยมาก ครับผม
จริงหลังอยู่ต้องไปรีวิวกินข้าวมันไก่หวังบู
บังบู
อืม
จำได้ว่า ลุงบังเขา เขาถ่ายรูปกับริวไว้เขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาแปะประมาณสักปีนึงเขายังไม่เอามาแปะเลย
เขาเป็นคนเกาหลีอ่ะ ลุงบังชิงกิ
ไม่ใช่ บังจิงกิอะไรล่ะ ก็เขาเรียกกันว่าบัง
เป็นร้านมุสลิมเออเป็นร้านมุสลิม
เป็นร้านมุสลิมครับเขาให้เยอะมาก จะรีวิว
ชื่อหวังบู
จะรีวิวยังไง
รีวิวว่ากินยังไงสองจานหมด
กินยังไงสองจานหมดก็คือจานหนึ่งผมกินใช้เวลาห้านาที สองจานใช้เวลาสิบนาทีกิน
รีบหรือจะกะ
ตะกะครับไม่ได้รีบ เอฟ ซี from Malaysia ใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ไหมโอเคฮะ อยู่อยู่ข้างไอแล้วใครอยู่ข้างคุณพามป๊าป๊าอยู่ข้างๆครับ ไปเปิดร้านข้าวมันไก่ดีกว่า สักจานละสี่สิบแต่ให้สักร้อยหนึ่งได้ไหมครับ ขอบคุณที่จีเก็บมามีมาจาก ถังขยะ อือ อะไรครับทุกคน ทำไมถึงมาจากถังขยะ ขอยิ้มใต้จี ขับรถเองเหรอเปล่าครับป๊าป๊าขับครับ โดนจีเมินขอโทษครับอาตาจิสวัสดีครับ ป้าค่ะหนูจะได้ลูกป้าเป็นแฟน ฮ่าฮ่าไม่เคยได้ยินหรอกครับมันเป็นวลีฮิตไม่เคยได้ยินนะ พี่นกละหนึ่งหนูสู้ๆวันนี้สามสิบวันที่สามสิบมีสอบยี่แปดไปหาจีดีไหมอยู่บ้านหนังก็อ่านหนังสือให้อ่านหนังสือดีกว่าครับเดี๋ยวทำตก คนอะไรน่ารักนั่นสิฮะ ไปแล้วนะพี่จิสวัสดีครับ สวัสดีครับ น่ารัก สวัสดีครับทุกคน จะถึงบ้านยังลูกจะถึงแล้วครับ ไปดีกว่า ไปอ่านหนังสือสอบแล้วนะครับมันมีรักที่สุดเลยครับสวัสดีครับ ใช้ฟิลเตอร์ ไม่ใช่ฟิไอฟิลเตอร์ไอเต้าฟิลเตอร์ไอเต้าอ้วนใช้แล้วหน้ามันไม่ชัดครับมันมืด ก็เลยไม่ใช้เลย เคยคิดว่าจิน่ารักมากๆแล้วแต่เพิ่งได้พี่คิดผิดเพราะว่าน่ารักมากขึ้นทุกวันขอบคุณครับ ไปดีกว่าครับเดี๋ยว ใกล้ถึงบ้านแล้ว บ๊ายบายครับ อย่าลืมดูบทเพื่อนบทเพลงนะครับวันนี้ อี พี สิบเรียบร้อย แล้วก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วนะครับทุกคน จะคิดถึงกันแน่ๆ บ๊ายบายครับ